ขอดื่มน้ำฝนในถังสักแก้ว เรื่องเล่าในหลวงร.9กับน้ำฝนในถังเก่าๆของยายแก่ๆคนหนึ่ง เป็นภาพจริงในเหตุการณ์จริงเมื่อปีพ.ศ. 2501 โดยมีดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นข้าราชบริพารที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทได้บันทึกเรื่องราวความไม่ถือพระองค์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เอาไว้ระบุว่า ขอดื่มน้ำฝนในถังสักแก้ววันที่ 1 มีนาคม 2501 ในขณะที่ในหลวงทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโบราณสถานในเมืองศรีสัชนาลัยอยู่นั้นในหลวงทรงตรัสสอบถามคุณย่าทวดเล็กเปล่งเสียงอายุวัย 90 ปีเป็นชาวบ้านตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยซึ่งคุณย่าทวดเล็กได้นำน้ำฝนลอยดอกมะลิมาตั้งไว้หลายถังเพื่อหากข้าราชบริพารที่ติดตามขบวนเสด็จกระหายน้ำจะได้ดื่มน้ำกินแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าพระองค์ทรงตรัสกับคุณย่าทวดเล็กว่าย่าจ๋าฉันขอดื่มน้ำในถังสักแก้วได้ไหมคุณย่าทวดเล็กก็ทูลตอบว่าฉันไม่กล้าให้ในหลวงกินหรอกเพราะมันเป็นน้ำฝนและเป็นน้ำธรรมดาด้วยในหลวงก็ทรงแย้มพระสวนยิ้มพระองค์ก็ทรงตรัสกับคุณย่าทวดเล็กว่าปกติฉันก็กินน้ำธรรมดาอย่างนี้นี่แหละย่าจากนั้นพระองค์ทรงตักน้ำฝนในถังเสวยและพระองค์ยังตรัสว่าน้ำฝนเนี่ยเย็นสดชื่นดีและยังหอมกลิ่นดอกมะลิอีกด้วย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นเครดิตช่องมูลนิธิศิษย์วัดวีระโชติธรรมาราม